วันนี้เราอยู่กับชุดใหญ่ไฟกระพริบรัวกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่านี่คือเซ็ตไมโครโฟนคอนเดนเซอร์แล้วก็เป็นตัวจะเรียกว่ามิกเซอร์จะเรียกว่าเป็นเอฟเฟกจะเรียกว่าเป็น audio interface มันทำงานได้ทั้งหมดเลยอะแล้วทั้งชุดนี้เนี่ยซื้อมาปุ๊บก็ไม่ต้องไปจ่ายอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าในกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์พร้อมใช้มาให้โดยทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งราคาเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อยแต่คุณผู้ชมก็ลองเอาไปประมวลผลกันเอาเองแล้วกัน ว่าราคานี้เหมาะไหมที่จะลงทุน โอเค เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Comica Adcaster รุ่น ซี หนึ่ง เค หนึ่ง กันเลยดีกว่าครับ
ฉันมีเรื่องหนึ่งอึดอัดใจ ฉันมีเรื่องใหญ่จะบอก เรื่องเดิมเรื่องเก่าเรื่องเรานั้น เรื่องเธอกับฉันที่คิดไม่ออก หากมีวันไหนที่เธอถูกทิ้ง เธอนั้นเข้าใจ เธอโดนทำร้ายให้ใจแหลกแลกเธอจะรู้ เธอยังมีฉันที่เคยชอกช้ำเธอเฝ้าดูอยู่เมื่อเธอรู้ ตอนนี้สาม ใช่ป่าวะ
สายเส้นนี้จริงๆแล้วเขาออกแบบมาให้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี หรือแม้แต่สมาร์ทโฟนที่เป็น Type C อันนี้ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปใช้กับมือถือที่เป็น iOS หรือว่า iPad เนี่ย ก็จะต้องไปหาสายแปลงเป็น Lightning กันเอาเองนะ เราไปดูกันที่สายลำดับถัดไปครับ คือ ยู เอส บี Type C อีกปลายสายด้านหนึ่งเนี่ยจะกลายเป็น XLR ครับ จะมีแยกระหว่าง R กับ L แบบนี้เลย เพื่อให้เราเนี่ยเอาไปต่อใช้กับไมค์คอนเดนเซอร์แบบนี้ได้ ถ้าเรามีคอนเดนเซอร์อีกตัวหนึ่งอ่ะยกตัวอย่างเป็นอันนี้สีเทา ไม่เกี่ยวกับในแพ็กเกจนะครับ อันนี้ผมไปซื้อแยกกันเอาเอง คุณก็เอาไปต่อเข้ากับ XLR อีกตัวก็ได้ เพื่อที่จะใช้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์แบบตัว A และตัว B ก็คือไมค์คู่นั่นแหละ อันดับถัดมาครับคือสาย ที อาร์ อาร์ เอส ไปยัง ที อาร์ อาร์ เอส สามจุดห้า มิลลิเมตร สายเส้นแรกอาจจะจิ้มมือถือเครื่องที่หนึ่ง ที่ยังเป็นรูปแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร อยู่ ลง TikTok ก็ว่าไป ต่อเข้ากับมือถือเครื่องที่สอง ไลฟ์ขึ้น Facebook ไลฟ์ไปยัง สอง แพลตฟอร์มได้เลย หรือจะทำเป็นแพลตฟอร์มที่สาม ก็คือไอสายอันเนี้ยที่ผมบอกว่าต่อเข้า พี ซี ต่อเข้าโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ไลฟ์ขึ้น YouTube อะไรก็ว่ากันไป สายอันถัดไปนะครับจะเป็น ยู เอส บี Type A ไปยัง ยู เอส บี Type C นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นสายความยาวประมาณสัก หนึ่งจุดกว่าๆเมตร ใช้สำหรับชาร์จไอ้เจ้าตัวนี้เขาจะมีแบตในตัวด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะชาร์จไปด้วยและใช้งานไปด้วยทำงานได้ครับ แต่ สิ่งที่ผมเจอมาคือมันมีเสียงจี่ระหว่างการชาร์จและใช้ เพราะฉะนั้นผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้จริงๆ ให้ on แบตเตอรี่อย่างเดียว สายในลำดับถัดไปนะครับ ก็คือเส้นสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คือ XLR ตัวเมียนี่เลยพอตัวเมียแบบนี้นะครับ ไปยัง mini jack สามจุดห้ามิลลิเมตรซึ่งสายเส้นนี้เนี่ยใช้สำหรับลากจากไมค์คอนเดนเซอร์มายังตัว Audio Interface อันนี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่ สาม เมตร
ฮันแน่ขอ pause คลิปหยุดเอาไว้แป๊บหนึ่งที่ดูอยู่เนี่ยกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันหรือยังเนี่ยถ้ายังไม่กดครั้งหน้าไม่ได้กลับมาเห็นหน้ากันอีกแล้วเนี่ยโอเคกดปุ่มให้แน่ใจแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
แต่มันยังไม่หมดครับ มันยังมีอุปกรณ์อะไหล่เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดถึง มันจะคล้ายๆตารางอะไรสักอย่าง หก ช่อง เขาให้มา สอง ชิ้นครับ โดยที่ชิ้นแรกเนี่ย มันก็จะมีช่องที่เขียนอธิบายว่าเป็นชื่อเสียง เสียงหัวเราะ เสียงปรบมือ เสียงตลก มันเป็นแผ่นกระดาษทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์ อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ก็คือเป็น pop guard หรือว่า pop filter นะครับ คุณสามารถที่จะเอาไปแปะไว้ด้านหน้าไมค์แบบนี้ เพื่อใช้ในการกรองเสียงพยัญชนะบางตัวในภาษาไทย เช่น พอพาน ผอพึ่ง เสียงลมเนี่ยอาจจะมีทะลุลดลอดเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าตะแกรงที่เขาให้มา มันไม่ได้เป็นแบบรูขนาดแบบซอยถี่อะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งแตกต่างกับ pop guard หรือ pop filter บางรุ่นบางยี่ห้อที่มันจะเป็นคล้ายๆกับตะแกรงผ้านะครับที่มีความถี่มากๆ แบบนั้นน่าจะกรองลมได้ดีกว่า แต่ข้อดีของไอ้ pop filter อันนี้เนี่ยคือมันไม่ต้องยึดน็อตนะครับ อยากจะใช้เมื่อไหร่ถอดเมื่อไหร่ก็แค่หนีบเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยทันทีนะครับ โอเค ในลำดับสุดท้ายที่ได้มาในกล่องนี่ก็คือ ขาตั้งหน้าตาประมาณนี้เลยครับ ขาตั้งที่เขาให้มาเนี่ยจุดเด่นของมันก็คือฐานมันจะเป็นเหล็กใช้ในการถ่วงน้ำหนักไม่ให้ไมค์มันล้มโดยง่าย ไมค์มันหัวแบบหักงอไปแล้ว ก็ยังไม่ล้มนะครับเนี่ยดูกันชัดๆได้เลยว่า ถ้าคุณแกล้งๆผลักก็ยังไม่ล้มไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนของขาตั้งเนี่ยคุณสามารถปรับความสูงได้ง่ายๆนะครับ มันจะมีเกลียวพลาสติกด้านบนง่ายๆ เพื่อปลดล็อกแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ยกขึ้นได้นิดนึงไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่ แต่ระดับเท่านี้ก็เพียงพอสำหรับการที่จะเอาไมค์เนี่ยหันหน้าเข้าหาตัวพิธีกรหรือว่าตัวผู้พูด สังเกตได้ง่ายๆว่าฝั่งไหนเป็นด้านหน้าของไมค์คือดูโลโก้ข้างหน้าครับที่เขียนว่า Comica เอส ที เอ เอ็กซ์ ทู เอส เป็นฝั่งที่มีไดอะแฟรมอยู่ด้านในหันหน้าเข้าหาผู้พูดครับ ตอนแรกผมแกะเจ้าตัวนี้ออกมาจากกล่อง แล้วก็ลองกดปุ่มเปิดดูเนี่ยด้านข้างมันจะมี power on ตรงนี้เห็นไหมกดค้าง ปั๊บแล้วมันก็จะต้องมีไฟติดขึ้น แบตเตอรี่มีให้และก็มีความจุที่เยอะพอสมควรนั่นก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่จำเป็นต้องเป็นกังวลเลย เวลาคุณจะไป บันทึกเสียงหรือว่าทำไลฟ์และคุณอยากจะกดเอฟเฟกต์ไปด้วยต่อไมค์สัก สอง ตัวไปด้วย ต่อ output คอมพิวเตอร์สัก สอง เครื่องอะไรอย่างเงี้ยใช้งานได้ ห้าถึงหก ชั่วโมง โดยที่ไม่จำเป็นต้องชาร์จตลอดเวลา ไล่จากด้านบนลงด้านล่างแบบนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าเฮ้ยด้านบนส่วนบนเนี่ยมันมีคำศัพท์อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าทึ่งเหมือนกันครับ เพราะว่าเวลาจะสั่งคำสั่งอะไรก็แล้วแต่ไล่จากฝั่งซ้าย เราจะเห็นว่าเขาเขียนคำว่า อี คิว เอาไว้ใช่ไหมลองแตะคำว่า อี คิว หนึ่งครั้ง คุณจะเห็นว่ามันจะมีไฟสีฟ้าๆติดขึ้นตามคำสั่งที่เขาเขียนเอาไว้ครับ เริ่มจากอันที่หนึ่งคือ deep อันที่สองคือ natural นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่า bright จะให้เป็นโทนแบบว่าอิ่มอิ่มอวบอวบแน่นแน่นหรือว่าปรับเป็น natural อ่าเป็นเสียงธรรมชาติ เสียงที่ไม่ปรับแต่งหรือปิดท้ายด้วย bright ก็คือเสียงที่ออกค่อนข้างแหลมหน่อยนะครับสำหรับผมเองผมว่า อี คิว ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมจะไปจัดการมันอีกทีในโปรแกรมตัดต่อ แถบที่สองเขียนว่า อาร์ อี วี หรือย่อมาจาก reverb reverb คือเสียงก้องเสียงสะท้อน เราลองกดคำสั่งแรกครับเขาเขียนคำว่า room เอาไว้
ตอนนี้ผมเปิด reverb ที่เป็นแบบ room เอาไว้เนาะเดี๋ยวเราจะมาลองไล่ reverb ดูเป็นแบบ stage หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เย่เย่โอ้โหซาวแบบอลังการมาก ไปกันต่อที่ hall ครับฮัลโหลฮัลโหล check one two หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก เรียกได้ว่าเหมือนแบบเดินไปงานวัดกันเลยทีเดียว อ่ะ ปิดเอฟเฟกต์นี้ไปก่อน
ซึ่ง reverb เนี่ยก็ไล่จากน้อยกลางแล้วก็เยอะสุดไล่จากล่างขึ้นบนแบบนี้เลยเนาะโอเค ไปกันที่แถบฝั่งขวามือกันบ้างดีกว่าครับ ฝั่งขวามือจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ หรือ เอฟเฟกเสียงนั่นแหละ ซึ่งเขาก็จะมีกดหนึ่งครั้งเป็นคำว่าจูน
ไม่รู้ทำไมเวลาจะไป ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง บอกเลิกที่ไรสุดท้ายก็เป็นฉันเองที่เสียใจ ปากดีเหลือเกินนะเรา แค่ทิ้งคนที่ทำร้าย oh กลั้นใจ ทิ้งเธอไม่ลงสักทีทิ้งเธอไม่ลง ทิ้งเธอไม่ลงสักที
ได้ปะได้นะ
ซึ่ง auto tune ในที่นี้ในเครื่องนี้ในรุ่นนี้นั้นไม่มีการจูนคีย์ให้เรา สมมุติว่าเราร้องเพี้ยนแต่อยากจะให้มันเกาะกลุ่มอยู่ในคีย์ A หรือว่าคีย์ C หรือคีย์ D คีย์ G อะไรเงี้ยปรับไม่ได้ ซึ่งถ้าเป็นอุปกรณ์ auto tune โดยเฉพาะเนี่ยผมจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ทำได้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง ซื้อมานานแล้วไม่ได้เอามาถ่ายสักที อันที่สองคือคำว่า female หรือว่าเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เป็นเสียงผู้หญิง
เสียงมันก็จะประหลาดประหลาดส่วนอันสุดท้ายคือ male
เสียงผู้ชายครับฮัลโหลหนึ่งสองสาม <laughs> แกน่ะเดาไม่ถูกหรอกว่าข้าเป็นใครอันนั้นมันนักร้องข้ามกำแพง
อันถัดไปเป็น robot นะครับ
อันนี้เป็นเสียง robot ครับฮัลโหลเอ๊ะเป็นยังไงบ้างโทรมาทำไมครับเป็นยังไงบ้างโอ้โหเพลงโคตรเก่า
แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำว่า monster
ฮัลโหลครับตอนนี้เสียงผมเป็นไงบ้างครับ
แม่ฮะแม่ฮะช่วยผมด้วยฮะ
ไอแถบด้านขวามือเนี่ยมันคล้ายๆกับสิ่งที่เรากดเล่นได้อยู่แล้วในแอป TikTok อะเนาะเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันเป๊ะ ซึ่งฟีเจอร์ด้านบนเนี่ยผมบอกเลยสำหรับผมเองผมไม่ได้ใช้เลยนะครับอ่ะคราวนี้เราไล่ลงมาครับเริ่มตั้งแต่อันแรกครับเขาเขียนคำว่า input หนึ่งอ่ะคำว่า input หนึ่ง ก็คือเวลาเราต่อไมค์เนี่ยให้เราดูพอร์ตมันนิดนึง input หนึ่ง กับ input สอง จะอยู่ข้างกันเลยนี่เลยครับ in สอง in หนึ่ง ระหว่างอันซ้ายกับตรงกลางเนี่ยมันก็คือการปรับความดังของเสียงไมค์เวลาเราต่อไมค์เสร็จแล้วเราปรับความดังของมันได้นะครับฮัลโหลนี่เป็นไงเวลาพูดปุ๊บเนี่ยก็จะมีไฟเด้งขึ้นเด้งลงบอกว่าตอนนี้เนี่ยไมค์เราดังอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ซึ่งถ้าให้ชัวร์จริงๆนะไอ้แสงตรงนี้มันไม่ควรเกินไปจนถึงสีแดงแบบเนี้ยแดงแบบเนี้ยไม่เอานะครับปรับลงมานิดนึงฮัลโหลฮัลโหลเฮ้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 ซึ่งปุ่มตรงนี้ระหว่าง Input หนึ่ง กับ Input สอง เนี่ยมันสามารถกดลงไปตรงกลางได้ครับเดี๋ยวลองกดให้ดูนะหนึ่ง สอง มันก็จะมีไฟตรงนี้ติดขึ้นสีน้ำเงินเห็นไหม อ่ะกดทั้งสองปุ่มเลยก็ได้ซึ่งไฟสีน้ำเงินด้านบนตรงนี้เนี่ยมันคือไฟ phantom บวก สี่สิบแปด โวลต์ครับเป็นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไมค์คอนเดนเซอร์แบบนี้นะครับมันจะไม่มีระบบกำลังขับในตัวถ้าเกิดว่าเราเสียบสาย XLR ตรงๆแล้วต่อเข้าโน้ตบุ๊กเนี่ยเสียงมันจะเบามากถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เราบวกไฟ phantom ตรงนี้เข้าไปเนี่ยเสียงมันจะดูดได้ดีมากขึ้นคือไม่จำเป็นต้องตั้งไมค์ใกล้ๆปากก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไมโครโฟนรุ่นดีๆหน่อยอายกตัวอย่าง Comica รุ่นนี้เนี่ยที่เป็น เอส ที เอ เอ็กซ์ สอง เอส ที่ผมติดตั้งไว้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต่อผ่านไอตัวไอมิกเซอร์อันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องบวกไฟ สี่สิบแปด โวลต์ก็ได้เพราะว่าไมค์มันดีอยู่แล้วไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผมลองทดลองแล้วระหว่างบวกไอสี่สิบแปด โวลต์เข้าไปกับไม่บวกเข้าไปเนี่ยความดังมันเท่ากันเรามาดูกันที่อันหมุนอันสุดท้ายครับที่เขาเขียนคำว่า AUX ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการปรับความดังของ Line In หรือว่าความดังของเสียงที่เราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธมาดูด้านข้างตรงนี้ครับคุณจะเห็นว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวบลูทูธนะครับเนี่ยที่เป็นคำว่า on กับ off ผมลองกด on ให้คุณดู เนี่ยแล้วมันจะมีไฟบลูทูธตรงนี้ติดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเชื่อมต่อกับมือถือใดๆเลยนะครับหรือว่าแท็บเล็ตใดๆเลยเนี่ยมันก็คือจะเป็นการรับเสียงผ่าน Line In เท่านั้น Line In ดูยังไงมาดูกันที่พอร์ตด้านหลังครับคำว่า AUX นี่อยู่ตรงนี้ข้างๆกับ in หนึ่ง กับ in สอง เมื่อไหร่นะครับที่เราเอาสาย สามจุดห้า มิลลิเมตรต่อมาจากโน้ตบุ๊กโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถที่จะคุมความดังของเสียงเพลงนั้นๆหรือเสียงที่เราเอามาเปิดได้ผ่านการหมุนตรงนี้นะครับนี่เลยหมุนจากตรงนี้ได้เลยเพลง background เพลงอะไรเนี่ยควบคุมจากตรงนี้ได้เลยอันนี้เป็นส่วนของไมค์อันนี้เป็นส่วนของเพลงนะครับอ่ะคราวนี้มาต่อกันที่ปุ่มตรงกลางขนาดใหญ่ๆมันคือการที่เราเนี่ยสามารถปรับได้สองคำสั่งก็คือความดังของหูฟังกับความดังของ output ไม่เหมือนกันนะความดังของหูฟังเนี่ยมันจะส่งผลต่อตอนที่เราต่อผ่านพอร์ตตรงนี้เห็นไหมด้านข้างเนี่ยจะเป็นพอร์ตหูฟังแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับอย่างในที่นี้คือหูฟังแล้วก็เป็นเลขหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งตรงข้ามตำแหน่งเดียวกันเลยเป็นหูฟังและเป็นเลขสองในที่นี้สามารถต่อหูฟังสองตัวในเวลาเดียวกันได้ฮัลโหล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 เงี้ยเห็นไหมและถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับความดังของ output ให้กดปุ่มตรงกลางไปหนึ่งที นี่เลย ไฟสีฟ้าจะย้ายมาฝั่งนี้ เมื่อไหร่ที่เราย้ายมาฝั่ง out จะเป็นการปรับความดังของ output ถามว่า output ดูยังไงอ่ะมาดูกันที่ด้านหลังครับ ในฝั่ง output จะมี output หนึ่ง output สอง แล้วก็ speaker ครับ ต่อปุ๊บแล้วจะมีผลกับการปรับ output ที่อยู่ตรงนี้ ส่วนล่างๆเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามันคือลูกเล่นหลักๆ เลยก็ว่าได้ที่เราน่าจะได้ใช้กันบ่อยนะครับ เริ่มตั้งแต่ปุ่มแรกคือ denoise ฟังกันดีๆครับไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ตัวนี้สามารถใช้คำสั่ง denoise ได้โดยการกดปุ่มหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเปิดการตัดเสียงนะครับ ตัดเสียงในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเสียงรอบข้างที่เป็นเสียงซ่า เสียงแอร์ เสียงพัดลม เสียงรถวิ่ง เสียงก้องก้องของห้องของเรา มันตัดทิ้งหมดครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเจอนะ ผมทดลองด้วยวิธีการเอาไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ไปแขวนอยู่เหนือปากของผมนิดนึง เพื่อให้รับเสียงตอนที่ผมรีวิวเนี่ยแหละ ใกล้ปากมากๆเลยนะ มนุษย์เรามันมีการพูดแบบมี dynamic นะครับ เช่น สวัสดีครับ วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับ เห็นไหม สวัสดีไอ้สอเสืออาจจะเบาหน่อยครับ อาจจะดังหน่อย วันนี้นี้ดังหน่อย ไปไหน ไหนเบาหน่อย ไปไหนมาบ้างครับ เนี่ย การที่เรามี dynamic ในการพูดตรงนี้ไอ้คำสั่ง denoise เนี่ยมันทำงานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมให้คะแนนมันสักประมาณ แปดสิบ เต็มร้อยคะแนน อีก ยี่สิบ คะแนนมันมีข้อที่ผมแอบเซ็งคือเสียงมันหายครับ มันก็เลยตัดหัวของคำนั้นทิ้งไปนิดนึง กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมพูดไม่หยุดเลย มันจะไม่มีอะไรหายไป แต่ถ้าเกิดว่าผมพูดไป พูดพูดหยุดหยุดพูดพูดหยุดหยุดไอหัวของคำนั้นๆมันจะหายไปหน่อยนึง ซึ่งมันก็ดูประหลาดประหลาด
หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ หน่วยความจำภายในสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก จิก เทคโนโลยี แปดบวกแปด Dynamic RAM แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ หน่วยความจำสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก จิก เทคโนโลยี แปดบวกแปด Dynamic RAM แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชาร์จไว สิบแปด วัตต์ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก
คำสั่งถัดมาครับ loop back อันนี้แหละ อ่านคู่มือยังไงยังไง ตีลังกาอ่าน นอนอ่าน ก็ยังงงว่ามันคือคำสั่งอะไรวะ ใช้ไม่เป็นจริงๆ ขออนุญาตข้าม ขอโทษด้วยครับ ไปกันที่คำสั่งถัดไปครับ duck ที่แปลว่าเป็ดเนี่ยแหละ ซึ่งผมไปเห็นในคู่มือมาเนี่ย ผมแม่งโคตรตกใจเลย เพราะว่าคำสั่งนี้เนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนทำรายการแบบเต้นเต้น dance dance พูดบ้าง เปิดเพลงบ้าง เป็นดีเจอะไรประมาณนี้นะ แล้วคุณเปิดเพลงผ่านการต่อ สามจุดห้า มิลลิเมตร หรือว่า AUX เนี่ย หรือจะต่อผ่านบลูทูธก็ได้ แล้วแต่คุณเปิดเพลงไป แล้วคุณมาเปิดคำสั่ง duck ครับ คราวนี้เนี่ยเวลาคุณพูดเสียงเพลง background จะเบาลงโดยอัตโนมัติ เออเนี่ยแหละ ผมว่ามันคือจุดขายมากๆ
แล้วกดปุ่มนี้ ฮัลโหล ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ทันตาเห็นน่ะ โอ้โห เฮ้ย ได้อยู่นะ คือระบบการตรวจจับเสียงของเขาดีนะ เมื่อไหร่ที่ผมพูดคำแรกออกมา เพลงมันวืดลงไปเลย แล้วพอผมเงียบเนี่ยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวิ มันจะเป็นแบบว่าคลื่นเสียงมันจะค่อยๆเฟดขึ้นมา เหมือนเป็นรูปแบบคลื่นสวยๆเลยนะครับ ซึ่ง delay ตรงเนี้ยมันต้องรอประมาณหนึ่งวิ ผมมองว่าอาจจะนานไปป่ะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเงียบนะ เนี่ย <laughs> คือหนึ่งวิเนี่ยผมว่าผมว่ามันนานกว่า เวลาเราฟังวิทยุทั่วๆไปอ่ะ เพราะปกติเนี่ยพอพิธีกรเงียบปุ๊บเพลงจะต้องดังทันที แต่นี้ต้องรอไง โอเค แต่ผมว่าฟีเจอร์นี้เหมาะสำหรับคนที่จะเป็นดีเจมากๆเลยเนี่ย พูดคุยไปด้วย เปิดเพลงไปด้วย เต้นไปด้วย ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Duck หรือว่าเป็ดนั่นเอง
내 몫을 원해.
กับคำสั่งสุดท้ายครับ mute คำสั่งนี้ใช้สำหรับการปิดเสียงไมค์แบบนี้ เมื่อคุณพูดอยู่แล้ว mute มันก็จะไม่เข้าไปในระบบการบันทึกเสียง เหมาะสำหรับคนที่ทำรายการสดมากๆ คราวนี้เรามาดูในฝั่งของเอฟเฟกต์กันนะครับ เอฟเฟกต์มีด้วยกัน หก ปุ่ม คุณเห็นว่าในแต่ละปุ่มครับ มันจะมีคำสั่งของมัน ไม่ว่าจะเป็นอันแรกปั๊บสีชมพู อันที่สองสีเหลือง อันที่สามสีฟ้า อันที่สี่ชมพูอันที่ห้าสีส้ม อันสุดท้ายก็เป็นสีน้ำเงิน อ่ะเดี๋ยวเรามาจำลองสถานการณ์นะครับว่าเหมือนผมเนี่ยเป็นพิธีกรรายการหนึ่งที่จำเป็นจะต้องพูดไปแล้วก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ตบมุกโน่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำให้ดูนะครับ อย่างสมมุติว่าสวัสดีครับวันนี้นะครับรายการ iNewch โอ้โห เราจะมาพูดถึงเรื่องโน่นนี่นั่นปั๊บเราก็กดปุ่มเอฟเฟกต์ที่เราจดจำได้เลย ถ้าเกิดว่ายังจำไม่ได้ก็เอาไอ้ตารางอันเนี้ยเอามาวางทาบได้นะครับคำสั่งสุดท้ายเมื่อไหร่ที่เรากดค้างไว้ จะเป็นการบันทึกเสียงที่เราพูดเข้าไปในไมค์นี่แหละ เช่นฮัลโหล อ่ะพอเราพอแล้วเราก็กดหยุด แล้วคราวนี้เมื่อไหร่เราจะกลับมาใช้เนี่ยให้เรากดไปหนึ่งที กดแค่ครั้งเดียว มันก็จะเป็นการ run เสียงเมื่อกี้ฮัลโหลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเอฟเฟกต์ทั้ง หก ปุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบการกด แล้วต้องรอให้มันเล่นเสียงนั้นให้จบก่อน ถึงจะกดปุ่มเดิมซ้ำเข้าไปได้อีก จะไม่เหมือนกับ Sound Effect ที่ดีเจจริงๆที่เขาใช้อะที่แบบว่าอ่ะเคยดูจันช็อกโลกไหมที่เขาชอบกดเสียงตุบๆพร้อมกัน ตึงโป๊ะตึงโป๊ะต่อกันอะไรเงี้ย จะทำแบบนั้นไม่ได้
ไม่ใช่
สีเหลือง
ทำไมถึงเป็นสีเหลือง
เออทำให้หายร้อนเพราะอะไร
สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
แต่อันเนี้ยต้องรอให้อันแรกจบก่อน แล้วก็ค่อยย้ายไปอันที่สองได้ อันนี้คือข้อจำกัดของรูปแบบการกดครับ มันจะยังไม่เหมือนกับที่มืออาชีพใช้ซะทีเดียว เวลาเราวางกับโต๊ะเนี่ยมันจะงัดขึ้นมานิดนึงคล้ายๆกับคีย์บอร์ด ถ้าเกิดเราไม่งัดออกมา มันก็กลายเป็นว่าเรียบแป้กับโต๊ะนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับจากทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมเอามาเล่าให้ฟังผมว่าคลิปนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องยาวอ่ะแต่ด้วยคำว่าฟีเจอร์เนี่ยมันมีคำอธิบายของมันอยู่รายละเอียดพวกนี้มันคือจุดขายอ่ะคุณมันคือสิ่งที่เป็นมูลค่าตั้งหลายพันบาทอ่ะก็เลยอยากจะอธิบายให้ฟังแบบเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงๆมันยังมีบางส่วนที่ผมแบบว่าพยายามข้ามคุณไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสองไมค์ทำอย่างไรต่อเข้าคอมพิวเตอร์ผ่าน Type C ทำอย่างไรข้ามไปแล้วกันนะครับไปลองต่อเอาเองดูบ้างนะครับลองผจญภัยในโลกของเทคโนโลยีดูบ้างถ้าเกิดว่าคุณสนใจจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เขามีวางจำหน่ายแล้วนะครับรวมๆแล้วมันทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นนักร้องดันดนตรีคนทำห้องอัดแบบเล็กๆอ่ะเป็น home studio เฮ้ยน่าซื้อนะทำได้หลายอย่างเอาไปไลฟ์ขณะเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ก็ได้เพราะอะไรมันรองรับตั้งหลาย input เนี่ยคุณดูดิ input หนึ่งอาจจะต่อเป็นไมโครโฟนร้องเพลงไมค์คอนเดนเซอร์นี้ก็ได้ input สองอาจจะต่อเป็นกีตาร์กีตาร์ไฟฟ้ากีตาร์โปร่งไฟฟ้ากลองไฟฟ้ารองรับได้หมดเลยนะครับหรือใครอยากจะร้องคาราโอเกะเปิดผ่านบลูทูธทำได้นะคือจริงๆแล้วทำได้หลากหลายมากก็ต้องลองไป create ลองไปดีไซน์กันดูผมว่าประโยชน์มันมีเยอะมากมันไม่ใช่แค่ไมโครโฟนรับเสียงอย่างเดียวถ้ารับเสียงได้อย่างเดียวแล้วขายราคานี้จะบอกว่าไม่น่าซื้อแต่ถ้าทำได้เยอะขนาดนี้แล้วขายราคานี้ผมว่าเป็นชุดหนึ่งเลยนะที่น่าซื้อเพราะอะไรผมตัดสินได้จากตัวเองเพราะว่าวันแรกที่ผมรู้ว่าจะได้รีวิวไอ้ตัวเนี้ยผมแม่งโคตรตื่นเต้นเลยเพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะที่สุดตั้งแต่ได้รีวิวไมโครโฟนมาเลยอะ
สนับสนุนเนื้อหารีวิวตามใจนิวโดยหากว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วอยากจะสนับสนุนทีมงานของเราให้มีกำลังใจในการสู้ต่อไม่ยากครับไม่ต้องจ่ายเงินให้ผมสักบาทเดียวแต่ใช้วิธีที่ง่ายกว่านั้นหากว่าคุณอยากจะซื้ออะไรก็ตามแต่ครับในแอป Shopee หรือว่าใน Lazada เนี่ยวิธีง่ายๆก็คือฝากกดลิงก์ Affiliate ใต้คลิปวิดีโอของเรานิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการผลิตชิ้นงานอันต่อไปขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนรายการของเราครับ
Comica Adcaster ซี หนึ่ง เค หนึ่ง ตัวนี้เนี่ยโอ้โหชื่ออาจจะแอบจำยากนิดนึงนะคือคุณสั่งซื้อในแอป Lazada เนี่ยจะอยู่ที่ราคา ห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาทราคานี้ส่งฟรีนะครับเป็นเพราะว่าเขามี Official Store จากต่างประเทศเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีโปรโมชั่นส่งในไทยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาล่ะถ้าเกิดว่าผมเจอข้อใดที่อยากจะติเดี๋ยวเพิ่มเติมในคอมเมนต์ให้ตามไปอ่านกันแล้วกันนะครับใครที่อยากสั่งซื้อลิงก์ Lazada แปะเอาไว้เรียบร้อยแล้วกดผ่านลิงก์นี้ก็จะได้ร้านเดียวกับผมนั่นเองครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อน ไปแล้วฮะสวัสดีครับ